ตกใจเสียงเลย <laughs> สวัสดีนะคะเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจหน่อยจ้า Thank you ขอบคุณสามสิบดาวด้วยนะจ๊ะ Thank you for thirty star โอเค นึกค่อยไม่ค่อยไม่ โอ้พี่นมหนุ่มมันไม่ยาวหรอกพี่ ไอคนไอคนไม่ได้ไออยู่ตรงนี้ก็ได้บางทีนะคะหัวก็ไม่มีหาไม่เจออีก สวยไม่สางสว่างไม่สวยนะจ๊ะชอบมืดๆนะครับผม ปิดไฟนอนละก็คนละหนึ่งทีสองทีสามทีไป เอาผู้ช่วยซับเพลงหัวใจให้หน่อยนะจ๊ะหัวใจยังสี่บอหัวใจบอใส่หัวดีเด้อถ้ากดหัวตรงนี้มันจะ มันจะไลค์ไม่ได้นี่มันจะไม่ ไปค่ะ มีสองกรีบนะคะ
ขอไม่ได้ปืน ไม่มีปืนสักอัน
เอ้ย เอามึงทักกูมึงไม่เดินไหม
เฮ้ย โอ้โห
ยืนไม่ได้
อ๋อมัน
ว่าไง
อ้าวโดนปืนใหม่เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยโดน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 
เฮ้ยอย่าอย่าขับอย่าขับเลี้ยวได้ไหมชนมันได้ไหม
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ยิงไม่ถนัดเลย ชนมันเลยอ่ะ
ตาย
หมดหมด คนยิง
น็อกหนึ่ง
แบบไปที่มันเลย
โอ้โหมันอยู่หน้าพี่อ่ะ
ข้าไปเล่นบนเขานี้ได้ไหม
ไม่มีตัว
สามตัวเลยอ่ะ
ได้ละ ไปที่นี่ไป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 ที่มันมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียต้องมา
โอ้เลย
บอดยิงโอ้ยบอดยิงโอ้ย
อ้าวเหรอ น็อกละน็อกละ ตัวนี้เหรอ
จีก่อนช่วยพี่เฟิร์สจีก่อน
ขอปืนขอปืนมาขอปืน
เออเอาเลยเพื่อนเต็มที่
気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまう。